เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ออกคู่ เอ้า ไปครับทุกคนเราได้ของใหม่มาแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปอวดสาวๆกันนะครับ ว่าสาวๆจะกรี๊ดกราดกันแค่ไหนนะครับ สวัสดีครับทิกเกอร์ผม ในวันนี้นะครับมีของใหม่เข้ามาอีกแล้ว นี่เลยนะครับสกาไททันนะครับ อาวุธตำนาน การสร้างโลก พบได้ที่ลัคกี้รอยัลนะครับ นี่เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ยันถึง สามสิบ ตุลาคมนะครับ และสูตรที่ทิกเกอร์จะใช้สุ่มในวันนี้นะครับ ก็คือสูตรยาจกนะครับ ตอนนี้น้องมีอยู่สองลูกแก้วศูนย์พิมพ์เขียวนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ หกสิบ เพชรก่อนเลยนะครับ ไป ไม่ต้องบอกอีก โอเค ไป ได้อะไร ได้อะไร ติ๊ก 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 โอ้ เกือบแล้วครับทุกคน คืออะไรโทเค็น ไม่ได้ครับ ได้ตาล่าสังหาร ในกิจกรรมนี้นะครับ ทิกเกอร์ให้เต็มที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น เพชรนะครับ ไม่ได้ครับ สองร้อยเจ็ดสิบ เพชร เอาต่อครับ เอ้ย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 หยุด อ้า ไม่หยุดตรงนั้นอีกค่ะทุกคน เออ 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 ออกแต่ตังอย่างเดียวเลยทุกคน ออกตังแปดร้อยอย่างเดียว สองร้อย โอ้ย โอ้พระเจ้า เพียง เพียง อ้า ทุกคนไม่ได้ ยาวไปครับ ยาวไป เอ้ย ทุกคนครับ เราได้ลูกแก้วแล้วครับ ไปต่อ ไปต่อ นี่ เอ้ย ขอลูกแก้ว ขอลูกแก้วกับพิมพ์เขียว พิมพ์เขียวออกแล้วครับทุกคน นี่ ว้าว จำจำจำ เอาอีกแล้วทุกคน เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ออกพร้อมกับลูกแก้วเลย ยังจับ เอาละครับ ดวงกำลังมา เอาได้ลูกแก้วอีกแล้ว เอา เอาละ เอาละ ได้ลูกแก้วอีกแล้ว ตอนนี้น้องได้ลูกแก้วรัวๆเลยนะครับ เกินมา พิมพ์เขียวออกนะครับ เฮ้ย เอ้ย ใครเจอ ใครเจอ ใจเย็นพี่ ก็ตกลง เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ออกคู่ เอ้า ออกกับลูกแก้วด้วยทุกคน เฮ้ย อ่า ลูกแก้วออกแล้วครับ ตอนนี้ลูกแก้วครบแล้ว ขาดพิมพ์เขียว พิมพ์เขียว เอ้ย เดี๋ยวเราน้องขอแลกสองสีดีกว่า เอาสีเขียวด้วยนะ สีเขียวกับสีเทา ไป ได้ ได้ อ้าว เออ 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 ไอ้ ไม่ได้ ล้างเกลือไปครับพี่น้อง ไม่ไหวละต้องได้ละ ได้ได้เออ สวยครับพี่พี่ อ่าเอาเฮ้ยทุกคนได้พร้อมลูกแก้วเลย <laughs> ยาวๆไปครับโอ้ย ไม่ได้ นี่เราต้องกดเล็งไปที่สโคปเขาแล้วเราจะได้ เอ้ย เป็นไงครับทุกคนน้องบอกแล้วสเต็ปนี้มันได้ และที่ทิกเกอร์ตั้งเป้าไว้นะครับก็คือสีเขียวกับสีเทานะครับ อ่าน้องจะเอาสีเขียวกับสีเทาข้างบนเห็นไหมครับ นี่บีไททันกับอาร์ติกไททันนะครับนี่สองลายนี้เลย น้องขาดอีกหนึ่งพิมพ์เขียวเท่านั้นน่ะหนึ่งพิมพ์เขียว อืมเราต้องการอีกหนึ่งพิมพ์เขียวอ่ะไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่ออย่าให้เสียเวลาครับวัยรุ่น ไป ขาดอีกหนึ่งพิมพ์เขียว ขอให้ได้ขอให้โดน นะโมพุทธายะ โอ้เกือบแล้วครับทุกคนไม่ได้โอ้ ไม่ได้ตังค์ สองร้อยไปเลยไม่ไหวละ เฮ้ยได้แล้วครับทุกคนเย้ ได้แล้วได้แล้วไปแลกกันทุกคน มาครับเดี๋ยวเราแลกกันเลยครับอย่าให้เสียเวลาไป สุดยอดไปเลยนี่มาแล้วครับ ว้าวสุดยอดไปเลยสุดยอดจริงๆเลยครับ อันนี้ต่อครับสีเทา นี่ฮะลูกแก้วจัดไปแลกแลกครับแลก นี่ ว้าว สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลยน้องได้มาสองลายนะครับ นี่เห็นไหมสีเขียวกับสีเทาไปครับทุกคนเราได้ของใหม่มาแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะไปอวดสาวๆกันนะครับว่าสาวๆจะกรี๊ดกราดกันแค่ไหนนะครับ
Oh baby.
Wow.